สวัสดีค่ะ แพตตี้พัชรีคุณแก้วค่ะ ปัจจุบันนะคะก็เป็นเจ้าของธุรกิจความสวยความงามค่ะ และที่สำคัญนะคะ แพทเป็นเจ้าของรถ ISUZU คันนี้เลยนะคะ
ผมอภิวัฒน์ผิวขาวต้นครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นพนักงานอัตราจ้างของรัฐครับ อาชีพเสริมคือเล่นดนตรีครับผม ผมเป็นเจ้าของรถ All New ISUZU D-Max Spec ครับคันนี้ครับผม
ชื่อนันนะครับ อนุสรณ์ประพันธ์สุข เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในขอนแก่นนะครับ
และในส่วนของไลฟ์สไตล์ของแพทนะคะ ตอนเช้าแพทจะเข้าออฟฟิศค่ะทำงานแล้วก็ช่วงบ่ายๆจะไปรับออเดอร์หรือว่านั่งทำงานคิดออกแบบนะคะ ที่คาเฟ่ร้านกาแฟน่ารักน่ารักค่ะ หลังจากนั้นตอนเย็นเนี่ยเวลาว่างๆแพทก็จะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตโดยมีเจ้า ISUZU ตัวนี้นี่แหละค่ะพาแพทไปทุกที่เลยค่ะ
สำหรับไลฟ์สไตล์ของผมนะครับ ก็เป็นคนที่ชอบต้นไม้ชอบถ่ายรูป การที่จะออกรถแต่ละคันผมคิดค่อนข้างจะมากนะครับ ตัดสินใจศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต
ดูรีวิวหาดูว่ารถคันไหนที่มันตอบโจทย์ในการใช้งานของเราค่ะ แล้วก็ไปเจอเจ้าตัว X Series นี่แหละค่ะ
บางคนก็แนะนำหลายๆแบรนด์ แต่ก็มีกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เห็นเขาใช้แต่ ISUZU ทั้งนั้นเลย
สอบถามเพื่อนๆญาติๆหรือว่าที่บ้านทุกคนก็แนะนำให้ใช้ ISUZU ครับคันนี้เลยเป็นคันแรกของผมครับ
ถ้ารถไม่ดีจริง คนคงไม่ใช้กันเต็มท้องถนนแบบนี้นะครับ
แพทเคยใช้ในส่วนของรถเก๋งมาเนี่ยในการขนของนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรที่ลำบากมาก เพราะว่าของวันหนึ่งอ่ะจะต้องส่งเยอะ แต่เราใช้เป็นกระบะค่ะ ตัวนี้จะสามารถขนของได้เยอะมาก
ผมเห็นเพื่อนมีรถเก๋งผมคิดว่ามันแคบแล้วมันไม่เหมาะสมที่จะขนเครื่องดนตรีรถเก๋งไม่ตอบโจทย์แต่คันนี้ตอบโจทย์มากกว่าครับผม
อุปกรณ์การถ่ายภาพของผม พวกกล้องถ่ายรูปเนี่ยครับ ผมจะมาพกติดตัวตลอด ผมก็จะเอาขึ้นคันนี้คันเดียวจบ
ผมประทับใจตั้งแต่เริ่มแรกเห็นเลยครับพอมาเจอตัวจริงๆคันจริงๆยังหล่อมากครับไปไหนก็มีแต่คนชมคนมองครับ
เวลาขับไปกับแบรนด์อื่นนะครับ ผมรู้สึกว่ารถผมเด่นกว่า
และที่สำคัญค่ะ รูปแบบภายในภายนอกของเขาสวยเรียบหรู แล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ หลายๆคนค่ะก็อาจจะคิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะขับกระบะได้ไหม อันนี้คือได้แน่นอนเพราะว่าแพทใช้งานจริงค่ะ
คันนี้ใครๆก็ขับได้ครับไม่ว่าจะเป็นแม่ผมน้องผม
ที่ตัดสินใจได้ง่ายนะครับ ก็เพราะแฟนผมนะครับ ไม่ชอบเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เลยตัดสินใจง่าย ขับได้ทั้งสองคน
ตอนแรกผมมีความกังวลมากว่าเกียร์ออโต้นี้จะขับได้ดีเท่าเกียร์กระปุกไหมผมกลัวเวลาเร่งเครื่อง ผมกลัวมันจะเร่งไม่ค่อยออก แต่พอได้ลองขับจริงๆแล้ว ผมคิดว่ามันเร่งดีแล้วก็ขับง่ายด้วยครับ
เขาเร่งได้แบบเร็วด้วยนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ทั้งประหยัดน้ำมันนะคะ ความเร็วเนี่ยก็ยังดี
ให้ความมั่นใจในการใช้ทุกสภาพถนนสภาพอากาศนะครับ ที่ผมได้ใช้งานจริงนะครับ
ขับสบาย ขับง่าย แล้วก็เท่ด้วยครับ
ความคุ้มค่าก็คือการประหยัดน้ำมันเนี่ยครับที่ขึ้นชื่อของเขาเลย ISUZU ประหยัดน้ำมันที่หนึ่งเลย
และที่ชอบภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบาะนะคะ นั่งสบายมากๆ เขาเหมือนกับแบบว่าเป็นเบาะที่โอบอุ้มเรานะคะ พวงมาลัยเนี่ยเบามากๆเลยนะคะ ห้องโดยสารด้านในเนี่ยนั่งได้กว้างแล้วว่าสบายตัวด้วยค่ะ
มีความกว้างสำหรับตัวแคปไม่ว่าจะเป็นเบาะก็กระชับตัวดีครับเวลาขับรถ เครื่องเล่นเสียงลำโพง ผมว่ามันกระชับหูดี เพราะว่าด้วยผมเป็นนักดนตรีด้วย ผมต้องฟังเพลงแกะเพลงในรถด้วยบางครั้งนะครับ ผมคิดว่าคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ
เครื่องเสียงอย่างนี้เลย
ด้านศูนย์บริการครับ ก่อนขายเขาก็ดูแลเราอย่างดี หลังขายเขาก็โทรตามโทรนัดเช็คระยะทุกครั้ง
การดูแลเราตั้งแต่เราเดินเข้าไปในโชว์รูมค่ะ หรือตอนที่เรารับรถออกมา ตอนนี้ประทับใจมากๆเลย
ตั้งแต่วันแรกที่มาเป็นส่วนหนึ่งของ ISUZU นะครับ ผมก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับ ISUZU แล้วนะครับ
ดูแลเราดีมีมาตรฐานมากครับ
เลือกไม่ผิดเลยครับ ที่ผมเลือก ISUZU ต้องคันนี้นะครับ
คันนี้เหรอครับ
ดีแม็ก Auto ลงตัวทุกไลฟ์สไตล์คันนี้เลยค่ะ